คนผัดหมี่ไม่มาเนาะ คนจ้า
รัดเบาแสงไว้นี่หว่า ว่าทำไมมืด
สาม หนึ่ง สอง สามสี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง สองสามสี่ต่อไปทัดเส้นต้นคอด้านหลัง นับหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามห้าหนึ่งสองระวังเปลี่ยนทางซ้ายเอียงสี่ห้าองศาหันหน้าไปทางซ้ายเช่นกันนับหนึ่งสองสาม หนึ่ง สองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามห้าหนึ่งสองระวังเปลี่ยนข้างขวาเอียงสี่ห้าองศาหันหน้าไปขวาเช่นกันนับหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามห้าหนึ่งสองระวังเอียง ต่อไป เน้นหลังอีกครั้งหนึ่งคือนวดหลังอีกครั้งหนึ่งละเอียดแขนให้ตึงเลยนะครับ มันจะ
เลือดฝาดจะทักมาหน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็ สลับแขน ซ้าย ขวา ท่าต่อไปท่ารีดผ้าจับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด ลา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  ลาลา ต่อไป ท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นซ้ายปั่น ขวาปั่น ปั่น